ผมจะมาแนะนำนะฮะให้ หมู่บ้านตำบลทั้งหลายนะครับ รวมตัวกันนะครับไม่ต้องพึ่งพารัฐบาล ท่านสามารถรวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะทำให้ตำบลของท่านมีเงิน เข้ามาหนึ่งร้อยล้านบาทหนึ่งร้อยล้านนะครับแต่ละตำบลนะครับ ท่านต้องช่วยกันเองทำกันเองท่านอย่าไปพึ่งพารัฐบาล เงินสามารถมาได้เร็วไวภายใน สองสาม เดือนอยู่ที่ ท่านส่งใบแสดงเจตจำนงกันทุกๆคนนะ ในหมู่บ้าน ส่งมาเนี่ย มันก็เหมือนจับเลือกตั้งนั่นเองท่านขอให้ท่านนึกถึงการเลือกตั้งทุกคนต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหมครับอันเดียวกันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเราไม่รอให้รัฐบาลยุบสภาแล้วประกาศเลือกตั้งไม่ต้องรอ เราจะชิงตัดหน้าก่อน นะก่อนที่รัฐบาลจะประกาศยุบสภาในวันที่สิบสี่ มีนาเราจะชิงตัดหน้าก่อนหนึ่งเดือน ก็คือ เอาวันที่ยี่สิบแปดธันวาวันพระเจ้าตากนี่แหละครับที่เราจะไม่เป็นอิสระไม่ใช่เราจะไม่อยู่ภายใต้การดูแลของ รัฐบงรัฐบาลไม่มีรัฐบาลอีกต่อไปประชาชนจะมาเป็นรัฐบาลไงก็ไม่ต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลใดๆไม่ต้องเป็นลูกน้อง ไม่ต้องเป็น ทาสรับใช้พรรคการเมืองเพราะว่าพรรคการเมืองเป็นใหญ่แล้ว เราไม่ได้อะไรเขาเป็นนั่นได้นั่นรัฐเราก็ได้แต่มองตาปริบๆนะไม่ต้องไปอยู่ในสภาพแบบนี้อีกต่อไปแล้วมันไม่ใช่คนไทยอ่ะเป็นทาส เพราะฉะนั้นคนไทยจะประกาศตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด ธันวาเป็นวันพระเจ้าตาก ที่กู้ชาติเพราะฉะนั้นเราก็จะประกาศในวันที่ยี่สิบแปดเหมือนกัน นะ ซึ่ง งานผม เนื่องจากเป็นคนแรงงานอ่ะมันไม่ได้เป็นเป็นได้รับความน่าเชื่อถือหรือเผยแพร่ แต่ผมจะประกาศไว้ประกาศด้วยตัวผมเองเนี่ยเพราะผมเป็นเจ้าของโปรเจกต์ของ แนวความคิดเจ้าของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจและสถานะของผมเป็น อ่าเป็นโสดาบันธิปไตยคือเป็นผู้ใช้อำนาจธิปไตยอย่าง โสดาบันที่ใช้จะอย่างไรเดี๋ยวท่านไปดูข้างในกันว่าจะจะเป็นโสดาบันธิปไตยเหมือนผมได้อย่างไร และผมต้องการให้ทุกคนเป็นทุกคนเป็นนะฮะอ่าเพียงแต่ว่า ตอนเนี้ยท่านต้องฟัง concept ผมให้ถูกก่อนเข้าใจให้ถูกก่อนว่าทำอย่างไรจะให้ตำบลเรามีเงินหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ย ภายใน สองสามเดือนเนี่ยภายในสามเดือนในที่ที่นี่เนี่ย ก็โดยท่านต้อง เอ่อจำลองเหตุการณ์ นะหรือกำหนดเหตุการณ์เลยว่าเราจะเดินตามรอยพระเจ้าตากกู้ชาติและสร้าง ชาติใหม่ทีนี้การกู้ชาติเนี่ย ก็ให้เริ่มสตาร์ทที่วันที่ยี่สิบแปดวันพระเจ้าตากนั่นเอง วันที่ยี่สิบแปดธันวา ให้เปรียบเสมือนกับเป็นการประกาศยุบสภาของรัฐบาลนั่นแหละ นะเมื่อเขาประกาศแล้ว ก็มันต้องใช้เวลา เดือนครึ่งใช่ไหมฮะเวลายุบสภาใช้เวลาเดือนครึ่ง เดือนครึ่งแล้วก็ต้องไปใช้บัตรประชาชน ทีนี้เราไม่ต้อง รอเดือนครึ่งอ่ะ เอาเดือนเดียวเนี่ย เราก็นั่งดูคลิปของแอดธรรมพิไตยดูคลิปของผมเนี่ยก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมพิไตยอ่ะ แค่ดูเดือนเดียวก็เกิดปัญญาแล้ว พอเกิดปัญญาท่านก็เอาบัตรประชาชนท่านนี่แหละครับ วางในใบแสดงเจตจำนงนะทุกคนต้องซื้อกล่องของขวัญที่ปไตยซึ่งในกล่องขวัญมีใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงนั้น มันเป็นคำสั่งของท่านอ่ะ นะมีคำสั่งของท่าน สิบประการที่ต้องประเทศต้องปฏิบัติตามนั้น ทีนี้ท่านก็จะเขาจะปฏิบัติตามสิบประการตามคำสั่งของประชาชนได้อย่างไรก็โดยประชาชนส่งใบแสดงเจตจำนงเนี่ยทุกคนต้องส่งนะเพราะว่าทุกคนต้องไปเลือกตั้งใช่ไหมครับท่านจำท่านจำ จำไม่เหตุการณ์อย่างนี้ท่านรู้อยู่แล้วว่าเมื่อเขาประกาศยุบสภาภายในหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ยท่านก็ต้องไปเลือกตั้งใช้บัตรประชาชน แต่ทีนี้เราจะไม่รอให้เขามาประกาศยุบสภาเราจะชิงตัดหน้าก่อนภายในหนึ่งเดือน เพื่อจะเป็นรัฐบาลเองเข้าใจไหมไม่ต้องไปรอเลือกตรงเลือกตั้ง ท่านไม่ไปเลือกตั้งแล้วท่านจะเป็นรัฐบาลเองเลยชิงตัดหน้าก่อน ก่อนรัฐบาลตู่เนี่ยชิงตัดหน้าก่อนที่รัฐบาลตู่จะยุบสภาชิงตัดหน้าก่อนด้วยการเอายึดเอาวันที่ยี่สิบแปดธันวาวันพระเจ้าตากนี่แหละครับ กู้ชาติเหมือนกันเราจะกู้ชาติ สร้างประเทศใหม่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์แล้ว นะ ท่านก็เอาวันที่ยี่สิบแปดนับไป ก็คือนับปีใหม่นั่นแหละ ไปเดือนครึ่ง นะมันก็ตกประมาณเดือนกุมภาพันธ์ วันที่สิบสี่กุมภา เราสิบสี่กุมภาก็ได้ ถือเป็นวันแห่งความรัก รักตัวเองอ่ะฉันเลยเลือกตัวฉันเองฉันไม่ไปเลือกพวกพรรคการเมืองการเมืองแล้ว พอเลือกไปแล้วมันโหเละเทะเล่นการเมืองกันเละเทะ มันไม่ได้ทำการเมืองนะมันเป็นเล่นกัน ดังนั้นท่านก็ ไม่ใช้บริการพวก โจรที่สูที่เป็นพรรคการเมืองทั้งหลายละท่านเลือกตัวเองเพราะรักตัวเองไงฉันรักตัวเอง ดังนั้นวันที่สิบสี่กุมภาเป็นวันแห่งความรัก ก็จะแสดงออกด้วยการ ส่งเสียงมาครบสี่สิบล้านใบเออ ทุกคนต้องส่งนะ เพื่อให้เสียงมันถึงสี่สิบล้านใบไง ประกาศในวัน วาเลนไทน์ซึ่งเป็นวันที่ท่านรักตัวเองจึงได้ส่งมาถึงสี่สิบล้านใบ แล้วก็รักประเทศชาติประเทศไทยอ่ะประเทศชาติ นะเพื่อให้ประเทศไทยหลุดออกจากวงจรอุบาทไม่แช่อยู่ในวงจรอุบาทติดลมการเมืองที่เราไปเลือกพรรคการเมืองทั้งหลายไม่ต้องแล้วเพราะมันไปเล่นเกมการเมืองก็อยู่ในวงจรเก่าอีกเราไม่เอา เพราะเรารักประเทศไทยเลยต้องการให้ประเทศไทยออกจากวงจรอุบาท ก็เลยส่งใบแสดงเจตจำนงมา ถึงสี่สิบล้านใบนะอย่างเงี้ยแล้วประกาศในวันประกาศชัยชนะประกาศชัยชนะว่าฉัน ได้ปกครองประเทศ แล้วอย่างเงี้ยนะได้ปกได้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 สี่สิบล้านเสียงนะ ประกาศในวันแห่งความรักวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ เนี่ยมันก็อยู่ในเดือนครึ่งอันเดียวกับที่ เวลาเขายุบสภาแล้วท่านก็ สิบห้าวันท่านก็ต้องไปใช้บัตรประชาชน นะ แต่ทีนี้เราจะสะสมไปเรื่อยๆ ใครดูภายในหนึ่งอาทิตย์แล้วแต่สมองนะ ท่านมีองค์ความรู้เดิมอยู่แล้วเนี่ยท่านดูหนึ่งอาทิตย์ก็เข้าใจ โดยกลางๆทั่วไปก็ประมาณหนึ่งเดือน อย่างช้าก็เดือนครึ่งเนี่ยอยู่ที่เนี่ยเดือนครึ่งก็ส่งมาก็ยังทันเพราะเราเอาภายในเดือนครึ่งเนี่ย วันที่สิบสี่ กุมภาเนี่ยจะต้องประกาศครบสี่สิบล้านเสียง เมื่อสี่สิบล้านเสียงปุ๊บเนี่ย เสียงที่ท่านส่งเนี่ย ไปแสดงเจตจำนงส่งไปที่ขบวนกู้ชาติพระตักสองนะครับ ส่งโดยผ่านตำบลของท่านอ่ะเพราะว่าตำบลจะได้เงินหนึ่งร้อยล้านเนี่ยก็ต้องส่งไปแสดงเจตจำนงไง ส่งไปภายในเดือนครึ่ง พอเดือนครึ่งไปที่ขบวนกู้ชาติพระตักสองขบวนกู้ชาติพระตักสอง ก็จะนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงนั่นเอง นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละรัฐธรรมนูญปีหกสิบตกไป เมื่อรัฐธรรมนูญปีหกสิบไปรัฐบาลตู่ก็ตกยังไม่ทันได้ประกาศยุบสภาเลยตกไปแล้วเนี่ยมาจากที่ท่านส่งไปแสดงเจตจำนงนี่แหละครับ ท่านส่งมาภายในเดือนครึ่งเนี่ยรัฐบาลตู่ก็ตกไปแล้ว ไม่ทันได้ยุบสภาเลยตกไปละ อ่ะตกไปภายใน ไอ้สิบสี่ตุสิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยวันในความรักเนี่ยฉันรักตัวเองฉันอยากเป็นรัฐบาลเองฉันรักตัวเองอยากเป็นอะไรฉันจึงไม่ไปเลือกตั้งเลือกตั้งไม่เลือกพรรคการเมืองแล้ว นี่ฉันสั่งแล้ว โดยใบแสดงเจตจำนงมีคำสั่งสิบประการเนี่ยสั่งไปเลยแล้วก็เลือกตัวเอง นะแล้วก็ส่งไปยังขบวนกู้ชาติประจักษ์สองขบวนกู้ชาติสองนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละ รัฐธรรมนูญตกไปเลยรัฐบาลตู่ก็หายไปเลยอย่างเงี้ย เป็นเรื่องที่ทำง่ายๆยากๆไม่ได้ยากอะไรเลย เมื่อท่านทำแล้ว นะหลังจากที่ สี่สิบล้านเสียงแล้วรัฐบาลตู่จบไปแล้วนะ ก็เกิดรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้น ก็คือขบวนกู้ชาติประจักษ์สองก็จะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนั่นเองนะ ดูแลประเทศไปสองปีเพื่อทำการเปลี่ยนถ่ายประเทศ จาก ประเทศไทยตัวปลอม ทิ้งไปแล้วก็เกิดประเทศไทยใหม่มันก็ต้องทิ้งของเก่าทีนี้ทิ้งของเก่ามันก็ต้องประกาศยุบทุกกระทรวงหมด ประกาศยุบทุกกระทรวง กฎหมายรื้อหมดเลยแล้วเขียนกฎหมายใหม่ใช้เวลาสองปีในการ เขียนกฎหมายใหม่ในการรื้อทิ้งหนึ่งปีกว่าจะเช็คว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรจะต่อยอดต่อเนี่ยแล้วก็ใช้เวลาหนึ่งปี นะแล้วหนึ่งปีเขียนใหม่แล้วก็มีกระทรวงใหม่เกิดขึ้น นั่นแหละท่านจึงจะได้ประเทศไทยใหม่ แล้วประชาชนก็ฝึกเหมือนกันฝึกหัดที่จะบริหารประเทศเองด้วยตัวท่านเองคือท่านจะมาเป็นรัฐบาลก็ต้องฝึกหัดกันสองปีนะ แล้วก็ฝึกหัดที่จะใช้เงินทุนสำรองคนละหกล้านถึงสิบหกล้านเนี่ย อีกสองปี นะ อย่างเงี้ยแล้วก็ในเดียวกันก็สร้างเมืองใหม่ยี่สิบเมืองนะแต่ก่อนจะสร้างยี่สิบเมืองนั้น ก็สร้างเมืองใหม่ยี่สิบเมืองเพราะเงินมาแล้วเนี่ยเมื่อท่านประกาศเนี่ยท่านก็ได้ภายในสามเดือนเงินก็เข้ายัง ตำบลหนึ่งร้อยล้านและหนึ่งร้อยล้านเนี่ยก็จะแบ่งไปเลยยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจ่ายให้กับการจัดการที่ทำให้ตำบลมีเงินเข้ามาหนึ่งร้อยล้านก็จ่ายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตำบลก็จะเหลือแปดสิบล้านไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปไหนยี่สิบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะจ่ายให้กับคนในหมู่บ้านนั่นเอง ที่เป็นจิตอาสา จิตอาสาที่ดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมวิตายดูแล้วก็ไป อบรมก็เข้าใจหลักการแล้วก็ไปอบรมลูกบ้านดูคนอบรมคนอื่น ซึ่งคนที่ทำอย่างนี้ก็คืออสมอสมก็มารวมตัวกันเป็นอสมมหาอำนาจเพราะว่า จะมาทำหน้าที่ เป็นส่วนหนึ่งของ ครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง เพราะว่าครอบครัวทุกครอบครัวมีบัตรประชาชน เราจึงให้ครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ย เป็นพรรคการเมือง เป็นพรรคการเมืองเลยนะเพราะว่า มีความเชื่อสี่ประการที่จะไปเอา The Super Standard ไทยที่มีสี่แพลตฟอร์มนั่นเองและสี่แพลตฟอร์มนั่นนะมันเป็นแพลตฟอร์มที่หนึ่งคือเอาอำนาจแห่งรัฐ สอง ไปใช้ระบบการปกครองระบบการเงินใหม่ของรัฐใหม่ สองอันเนี้ยมันทำให้ สถานะของครอบครัวไทยมหาอำนาจกลายเป็นพรรคการเมืองเลยแล้วไม่เป็นพรรคการเมืองโดยอัตโนมัติแล้วเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุด ก็คือประชาชนมีเสียงอยู่แล้วไงไม่ต้องไปเลือกตั้งมันมีเสียงอยู่แล้วครบถ้วนอยู่แล้วนะ โดยประชาชนเพียงแต่ประชาชนทุกคนเอาใบบัตรประชาชนมายืนยันว่า เออฉัน ยืนยันว่านี่คือพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุด นะ แล้วก็ ส่งตัวแทนที่ทำหน้าที่แทนของ แทนไอ้พรรคการเมืองอ่ะเหมือนคณะกรรมการของพรรคการเมืองนั่นแหละนะ อ่ะก็คือก็คือขบวนกู้ชาติไปตักสองนี่เอง จะทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการของพรรคการเมืองครอบครัวไทยมหาอำนาจที่ประชาชนทุกคนสังกัดอยู่ ในครอบครัวนั้นเอ่อ เรียกว่าลูกบ้านทุกคนอ่ะ เป็น สมาชิก ของพรรคการเมืองไทยมหาอำนาจ โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องมาจัดเลือกตั้งมีทั้งสมาชิกครบถ้วนอยู่ในนั้นเลยเรียบร้อย เพียงแต่ว่า ครอบครัวไทยมหาอำนาจก็คือคนไทยทุกคน มีความเชื่อสี่ประการในแพลตสี่แพลตฟอร์ม ซึ่งมันเป็น The Super Standard ไทยเป็น standard ที่สูงสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาเพราะท่านปกครองประเทศเองซึ่งอเมริกาคนยุโรปปกครองประเทศไม่ได้นะครับแต่นี่คนไทยปกครองประเทศเองอ่ะแล้วแถมมีทุนคนละหกล้านถึง สิบหกล้านเป็นนักธุรกิจอีก มันคนละเรื่องกับมาตรฐานยุโรปอเมริกาเขาไม่มีให้นี่คือมาตรฐานใหม่ของประเทศไทยจึงเรียกว่า The Super Standard ไทยอ่ะอันนี้แหละครับเมื่อครอบครัวไทยมหาอำนาจใช้ลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจที่เชื่อใน The Super Standard ไทยที่มีเสียงแพลตฟอร์ม ก็กลายเป็นพรรคโดยอัตโนมัติที่มีเสียงใหญ่ครบสมบูรณ์อยู่ในตัวเรียบร้อยเลยเป็นพรรคใหญ่ที่สุด ไม่ต้องไปเลือกตั้งนั่นไงท่านจึงไม่ต้องไปเลือกตั้งไง เพียงแต่เอาบัตรประชาชนของท่านวางในใบแสดงเจตจำนงว่า ฉันเป็นสมาชิกพรรคของครอบครัวไทยมหาอำนาจนะแล้วก็สั่ง สิบประการไปไอ้สิบประการนั่นแหละมันก็จะไปสร้างประเทศไทยใหม่ นั่นเองดังนั้น ทุกท่าน ก็ต้องเลือกตัวเองนั่นเองนะครับ ทีนี้ก่อนจะเลือกตัวเองต้อง ซื้อของขวัญธิปไตย ลงทุนสี่ร้อย เพื่อติดธง ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงทั่วบ้านทั่วเมือง ติดเพื่อให้พรรคการเมืองทั้งหลายเห็นว่าเฮ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมาติดต่อฉันไม่ต้องมาคุยกับฉันเพราะฉัน เลือกระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงฉันปกครองประเทศเองไม่ได้ไปเลือกตัวท่านฉันเลือกตัวเองเออ เพราะฉันรักตัวเองจึงเลือกตัวเองแล้วจะ ให้ได้สี่สิบล้านเสียงในวัน ในวันเอ่อวันแห่งความรัก สิบสี่กุมภาพันธ์นะดังนั้น ประชาชน ต้อง ทำตัวเองให้เป็นโสดาบันธิปไตยเกิดปัญญาแล้วก็เลือกตัวเองอะเอาละโลกก็จะเปลี่ยน โดยประเทศไทยเปลี่ยนตัวเองก่อน แล้วต่อไปจะ ไปเปลี่ยนโลกเองเพราะว่าประ ประชากรทั้งโลกจะเดินตามประเทศไทยพลเมืองไทยจะเป็นพลเมืองต้นแบบโลกเลยที่ปกครองตัวเองได้โอ้มีทุนสำรองต่างหากว้าว แล้วไปสร้างเมืองอีก ยี่สิบเมืองของประเทศอื่นก็อยากจะสร้างเหมือนกันเพื่อให้เพื่อให้เศรษฐกิจมันเดินทุกคนมีงานมีเงินหมด อ่ะ จี ดี พี สองหลักอย่างเงี้ย ทีนี้เงินเมื่อเมื่อท่านส่งมาสี่สิบล้านเสียงครบแล้วเนี่ยประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงธนาคารแห่งชาติก็ต้องจ่ายเงิน ค่าซื้อ ซื้อไอ้สี่แพลตฟอร์มเนี่ยซื้อ The Superstandard ท่านต้องจ่ายเงินซื้อนะครับก็เหมือนท่านจ่ายเงินให้พรรคนั่นเอง เพราะว่าประชาชนมีหน้าที่สนับสนุนพรรคต้องเงินให้พรรคพรรคจึงจะเป็นลูกน้องลูกจ้างท่านแต่ถ้าท่านไม่ให้เงินพรรคไม่จ่ายเงินให้พรรคพรรคลงทุนเองพรรคก็จะกลายเป็นบริษัทค้าการเมืองอย่างที่ประเทศไทยเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยพรรคการเมืองจึงมีเจ้าของพรรคไงและกลายเป็นบริษัทค้าการเมืองมาเล่นการเมืองกันอย่างทุกวี่ทุกวันเนี่ยเรื่องอะไรท่านไปเลือก ไอ้พวกบริษัทค้าการเมืองทำไมไม่เลือกตัวเองอ่ะเออ ท่านต้องเกิดปัญญาได้แล้วนะเป็นโสดาบันธิปไตยเลือกตัวเองนะพยายามรักตัวเองให้มากๆเลือกตัวเองให้มากๆแล้วก็รักประเทศไทยให้มากๆก็จะเลือก ระบบระบอบใหม่นั่นเองนะทีนี้การลงทุนมันต้องลงทุนเพราะเป็นหลักวิชานะหลักวิชาที่ถูกประชาชนต้องให้เงินพรรคนะ ทีนี้พรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ยไม่มีเงินท่านก็ต้องให้ให้พรรคด้วยการซื้อกล่องของขวัญสี่ร้อยบาท เป็นเงินสดส่วน ส่วนไอ้สี่แพลตฟอร์มท่านก็ต้องจ่ายแพลตฟอร์มละหนึ่งบาท ทีนี้มันมีสี่แพลตฟอร์มก็สี่บาทสี่บาทเป็นเวลาสี่สิบปีภารกิจคือสี่สิบปี เพราะไอ้สี่ไอ้สิบปีแล้วสิบปีนี่คือหมายว่าเปลี่ยนถ่ายประเทศสองปีนะเปลี่ยนถ่ายประเทศสองปี แล้วก็ท่านปกครองตนเองไปอีกสองสมัยสมัยละสี่ปีก็รวมแล้วก็เป็นแปดปีบวกอีกสองปีก็เป็นสิบ สิบปีประเทศไทยจะครบรอบหนึ่งร้อยปีที่เปลี่ยนการปกครองมาตอนนี้เราเปลี่ยนการปกครองมาเก้าสิบปีแล้วยังหลงทางอยู่ยังเป็นประเทศเผด็จการอยู่ยังไม่ได้ประชาธิปไตยเลยแต่ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนมันด้วยการที่ท่านเลือกตัวเองนะแค่แค่ประชาชนเลือกตัวเองเท่านั้นเองรักตัวเองเลือกตัวเองนะส่งมาสี่สิบล้านเสียงประกาศในวันวาเลนไทน์แค่นั้นละ ประเทศไทยก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับเป็นประเทศใหม่เลยนะเพราะท่านรักตัวเองจึงส่งเสียงมาสี่สิบล้านเสียง โดยการซื้อ จ่ายเป็นค่าซื้อไอ้สี่แพลตฟอร์มอ่ะสี่บาท เป็นเวลาสิบปีเพื่อจะครบรอบหนึ่งร้อยปีมันก็จะเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทยังขาดอยู่สี่ร้อยบาท จึงจะครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไอ้สี่ร้อยบาทก็คือของขวัญนั่นเองที่ต้องจ่าย จ่ายแต่จ่ายเป็นเงินสดส่วนไอ้ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ท่านไม่ต้องจ่ายเงินสด เมื่อท่านส่งมาสี่สิบล้านใบธนาคารแห่งชาติจะออกให้ท่านไอ้ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ธนาคารแห่งชาติออกให้ท่าน แต่ท่านมาจ่ายคืนทีหลัง เนี่ยเมื่อจ่ายเมื่อจ่าย หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ให้ท่าน มันจะกลายมันจะทำให้ตำบลนั้นมีเงินเข้ามาหนึ่งร้อยล้านทุกๆตำบล เมื่อมาหนึ่งร้อยล้านก็จะหักไปยี่สิบล้าน จ่ายให้กับ คนที่ในหมู่บ้านตื่นตัวก่อน อ่าเพราะฉะนั้นสิบคนแรกที่ในหมู่บ้านตื่นตัวก่อนก็จะกลายเป็น พระอัญญาโกณฑัญญะ ส่วนคนแรกที่ที่เป็นก่อนก็จะเป็น เป็นพระเอ้ยเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะคนแรกส่วนคนที่ตามมาก็เป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าทั้งชายหญิงรวมแล้วสิบคนกับคนแรกก็เป็นสิบเอ็ดคนเพราะฉะนั้นคนแรกนี่ควรจะเป็น ผู้นำในหมู่บ้านก็ได้แก่ประธานชุมชน ประธานชุมชนก็จะนำหมู่บ้านได้หรือใครก็ได้ที่ตื่นก่อน เด็กรุ่นใหม่ก็ได้เด็กอายุสิบหกนำก็ได้นะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่อง สมองนะฮะเรื่องเรื่องปัญญาเด็กรุ่นใหม่ก็เห็นแบบโอ้โหนี่มันการปกครองแบบใหม่เลยนี่มันดีกว่าของรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ต้องมาเลือกไม่ต้องเลือกแล้วสถาปนาตัวเองเป็น รัฐบาลไปเลยตลอดกาลตลอดชีวิตเด็กรุ่นใหม่เอามาเด็กตื่นก่อนแล้วก็รีบชิงชิงตัดหน้าประธานชุมชนชิงตัดหน้าผู้ใหญ่บ้านชิงตัดหน้ากำนัน ประกาศตัวเลยอย่างเงี้ยเด็กก็จะได้ หนึ่งล้านบาทแต่ว่าจะได้ทีหลังนะแต่จะได้ก่อนนี่น่าจะสักสองแสนเนี่ยได้ค่าตัวเพราะว่าเงินที่ได้ยี่สิบล้านเนี่ยมันจะแบ่งมาตรงนี้ จ่ายให้กลุ่มนักเรียน นักเรียนผมให้ไป สองล้านหรือสามล้านยังได้เลยสองล้านให้นักเรียน นะ นักเรียนในตำบลอ่ะมันก็น่าจะมีสักสองร้อยคนโรงเรียนเนี่ย ไปแบ่งกันก็ได้คนละหมื่น นะ เด็กได้คนละหมื่นแต่ว่าต้องทำทุกทุกศุกร์นะ ทุกวันทุกอาทิตย์ต้องเดินพาเหรดในตำบล เพื่อประกาศจุดยืนเพื่อต้องการเอาระบอบ ประชาธิปไตยสูงก็ติดธงนี่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะแล้วไปแสดงออกเต้นรำอะไรก็ว่าไปตามที่เราอยากจะแสดงเพื่อ ยืนยันจุดยืนที่จะใช้ระบอบการปกครองที่ปกครองด้วยตนเองอย่างเงี้ย คือทำให้ผู้ใหญ่อายทั้งประเทศ แล้วทุกเช้าเวลาชักธงก็ต้องติดธงธรรมาธิปไตยด้วย อ่าเป็นธงระบอบปกครองประชาธิปไตยชั้นสูงต่อไปจะเป็นธงชาติแทนธงไตรรงค์เพราะว่าเป็นการปฏิวัติโดยประชาชนนั่นเองนะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่า เมื่อเด็กทำอย่างนี้ บันทึกภาพเป็นวิดีโอก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าทำจริงทุกอาทิตย์ เวลาที่ระบบมันเกิด เวลาเวลาตำบลได้เงินหนึ่งร้อยล้านไอ้ยี่สิบล้านน่ะ ส่งไปยังโรงเรียน สามล้านเด็กได้ไปสองล้านอีกหนึ่งล้านให้คุณครูอ่า ให้คุณครูกับผู้อำนวยการ นะคือครูกับผู้อำนวยการก็ต้องอำนวยความสะดวกพาเด็กนักเรียนทำกิจกรรมนี้ก็จะได้ไปหนึ่งล้านก็ไปแบ่งกัน สามล้านให้กับโรงเรียนเห็นไหม ต่อมาก็เป็นพวกจิตอาสาต่างๆในหมู่บ้านมาทำเช่นอสม หรือใครก็ได้ จิตอาสา จิตอาสาชุมชนอ่ะก็แปลงมามามาทำด้านนี้ไม่ใช่ไปทำจะขุดลอกหนองคลองบุงและนี่ไม่ใช่ไม่ใช่การเล่นการเมืองของประเทศไทยต้องแจ้งให้ทราบไม่ใช่การเล่นการเมืองนะนี่คือการสร้างประเทศไทยเป็นประเทศใหม่ด้วยระบบระบอบใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองไม่ใช่เล่น แต่เป็นการสร้างระบบระบอบการปกครองใหม่เพื่อให้เป็นตามลิขิตของรัชกาลที่สิบ เพราะรัชกาลสิบเป็นยุคสกาวิไลดังนั้นต้องติดตั้งของใหม่หมดก็คือทิ้งระบบระบอบเก่าหมดเลยไอ้การเล่นการเมืองทิ้งไปการเมืองประเทศไทยทิ้งไประบบ รัฐธรรมนูญทิ้งไปอะไรทิ้งไปหมดเลยแล้วมันเกิดสิ่งใหม่เพราะฉะนั้นจิตอาสา นะที่เป็น อ่า ของรอสิบอยู่เนี่ยก็ควรที่จะมา ตรงนี้ด้วยนะครับท่านที่เป็นจิตอาสานะฮะมาทำเพื่อเพื่อจะร่วมกันสร้างกฤษฎาภินิหารแก่รอสิบนะอันนี้ เป็นการสร้างกฤษฎาภินิหารแก่รอสิบเพราะมันจะเกิดระบบระบอบการปกครองใหม่ตรงตามลิขิตของยุคนะเพราะยุคสกาวิไล ต้องติดตั้งของใหม่หมดติดตั้งระบบระบอบใหม่อะไรทุกอย่างมันใหม่หมดเพราะมันใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลมันจึงชื่อยุคสกาวิไลคือยุคติดตั้งของใหม่หมด เปลี่ยนระบบระบอบเปลี่ยนวิถีชีวิตซึ่งมันอยู่ในสี่แพลตฟอร์ม และสี่แพลตฟอร์มมันจะมีปฏิวัติสิบปฏิวัติ เกิดขึ้นไปประเทศไทยจะถูกปฏิวัติสิบด้าน นะ สิบเรื่องตามยุคสมัยรอสิบนั่นเองเพื่อสร้างกฤษฎาภินิหารแก่รอสิบ นะก็จะเกิดในยุครอสิบก็ต้องเป็นกฤษฎาภินิหารของรอสิบครับเนี่ยเพราะฉะนั้นจิตอาสาในหมู่บ้านทั้งหลายท่านก็มาท่านเวลามาเพื่อเวลาเงินมาก็จะวิ่งไปที่จิตอาสาอีก นะ ได้ไปเลย สองล้าน สามล้านยังได้เลยสามล้านยังได้หรือสี่ล้านเลยเอาไหมเออสี่ล้านอย่างเงี้ย แล้วยังอสมก็ได้อีก จิตอาสาได้นักเรียนได้ เออ ได้อีกกลุ่มนึงได้เลยเพราะมีเงินอยู่ยี่สิบล้านอ่ะ มันยังยังมีเหลืออีกแล้วก็จะมีทหารอีก ทหารก็จะต้องมาดูในตำบลต่างๆมาเช็คจะมีทหารไซเบอร์ที่นี่ก็ไปเช็คแล้วก็จะมีทีมงานอีกต่างหากที่ต้องดูกัน ดูกันเป็นแบ่งเป็นภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอน ล่างอีสานตอนบนอีสานตอนล่าง ใต้ตอนบนใต้ตอนล่างภาคกลางตะวันออกตะวันตกเนี่ยมันจะมีทีมเหล่านี้ ที่ต้องตรวจสอบไปแต่ละพื้นที่ว่า แต่ละหมู่บ้านตำบล ทำงานกันเป็นไงตรวจสอบกันหรือยังแล้วส่งเจ้าหน้าที่ไปเช็คดูแต่ละหมู่บ้านว่า ประชาชนเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยจริงหรือเปล่า มีการสุ่มมีการตรวจ โดยให้ โดยให้อาสาทั้งหลายเป็นผู้ตรวจสอบก่อนคืออบรมก่อนให้เขารู้เรื่อง ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยอบรมก่อนพออบรมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สอบ สอบแล้วดูที่ว่าผ่านไหมใครไม่ผ่านก็สอบซ้ำอีกได้ไม่เป็นไรไม่ไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่สอบให้ผ่านแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะได้จำนวนประชากรถูกต้อง อ่าถ้าสอบไม่ผ่านจำนวนไม่เข้าเกณฑ์ เงินแทนที่จะไป เงินแทนที่จะได้สองล้านสามล้านก็ลดลงเพราะเป้าเป้ามันไม่ได้จำนวนคนไม่เป็นโสดาบันธิปไตยไง อ่าเพราะคนจะเป็นโสดาบันธิปไตยก็ต้องส่งไปแสดงเจตจำนงอ่ะมันต้องเข้าใจอ่ะแล้วเจ้าหน้าที่เราจะไปสุ่มตรวจอ่ะประชาชนเข้าใจจริงเปล่าเพราะถ้าไม่ไปสุ่มตรวจเขาก็โมเมกันได้อ่านี่ได้แล้วทุกคนเข้าใจหมดแล้ว เนี่ย มักเราจะทำกันอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ต้องตรวจสอบเพราะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปอ่าก็จะเงินยี่สิบล้านเนี่ยเป็นค่าจ้างค่าไปดังนั้นใครตกงานมาที่นี่หมดมีงานทำหมดไปทุกๆหมู่บ้านทุกตำบลนักศึกษามาที่นี่หมดทั้งประเทศมาเลยนะครับขอเชิญที่นี่ยินดีต้อนรับ เอาละผมอธิบายอย่างนี้คงเข้าใจแล้วนะว่าการจะได้เงินให้เงินเข้าไปในตำบลละ ยี่ไอ้ตำบลละร้อยล้านแล้วยี่สิบล้านเนี่ยแบ่งมาสำหรับการอบรม ให้ประชาชนทั้งประเทศเป็นโสดาบันธรรมธิปไตยเนี่ยโดยมีจิตอาสาต่างๆมาท่านก็มาทั้งนักศึกษาทั้ง นักเรียนทั้งคนตกงานทั้งอสมที่อยู่แล้วแล้วก็จิตอาสาชุมชนก็มีอยู่แล้ว นะ เนี่ย ก็มาอบรมกันเลยก็จะเกิดเป็นการปกครองแบบใหม่ที่ประชาชนสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองเพื่อเป็นกฤษฎาภินิหาร นะในยุคหล่อสิบเพราะชื่อยุคมันบอกยุคสกาวิไลต้องติดตั้งของใหม่ก่อน ไปสิบปีแล้วจึงจะเป็นยุคศรีวิไลที่แท้จริงศรีวิไลจะเกิดก็ต่อเมื่อผ่านสกาวิไลสิบปีก่อน อ่าละเห็นภาพที่ผมอธิบายแล้วนะครับดังนั้นขอเชิญทุกๆหมู่บ้าน ตื่นตัวที่จะเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยและตื่นตัวเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเพื่อจะได้เงิน ก่อนดังนั้นขอเชิญหมู่บ้านทั้งหลายตื่น นะเอาละผมว่าคงเข้าใจผมแล้วล่ะ เม็ดเงิน เป็นเงินที่ประชาชนสร้างขึ้นมานะเนี่ยภายในสามเดือนเกิดขึ้นได้ ขอให้ส่งมาอย่างรวดเร็วแล้วกัน เดือนครึ่งเนี่ยมันควรจะได้แล้วสี่สิบล้านเสียง นะ เดือนครึ่งถ้าเดือนครึ่งมานะเผลอๆ ภายในสองเดือนเนี่ย ก็ได้เงินกันแล้ว นะภายในสองเดือน นะก็ได้เงินแล้ว เป็นอย่างนี้นะฮะเพราะเพราะเหลืออยู่สองอาทิตย์เนี่ย เราสามารถติดต่อกับธนาคารแห่งชาติ ธนาคารแห่งชาติควรจะส่งเงินไปยังตำบลก็หนึ่งอาทิตย์ จริงๆมันสั่งอิเล็กทรอนิกส์มันส่งแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แต่ว่าเผื่อไว้สองอาทิตย์ ดังนั้น เตรียมตัวรับเงินทุกๆหมู่บ้านเตรียมตัวได้แล้วครับเอาละแล้วก็ติดกันทั้งหมู่บ้านได้ผมแอดธรรมาธิปไตย ยินดีต้อนรับท่านครับสวัสดีครับ